อ่ะผมชอบทุกร้าน แต่ว่าจุดที่ผมชอบมากที่สุดคือตอนถ่ายรูป
อืม อ่า
เพราะเป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งเคยเข้าไปถ่ายในในในตู้ถ่ายรูปแบบนั้น
อ่าได้
ใช่
อ่า
เข้าไปถ่ายกับพี่ฟิล์มครั้งแรกด้วย
น่ารัก ใช่โอ้ครั้งแรกด้วย
ใช่
ครั้ง
ใช่
ไหม
แรกก็คือพี่ฟิล์มแล้ว
ครับ
เออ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 
ใช่ครับ
ดีเลยดีเลย
เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งแบบดีน่ารักมากเลยอ่ะ
เนอะเนี่ยเข้าไปถ่ายกันได้ไปสนุกกันได้นะครับ
ครับผม
ที่สยาม Discovery เลยนะครับ เป็น Gift Destination อย่างแท้จริงเลย
ครับ
แล้วก็ของแปลกๆ
ใช่ครับ
ใหม่ๆ น่าสนใจ เชื่อว่าคนรับอะ
ใช่
happy แน่นอน
ครับผม
ใช่ครับ
เนอะโอเคอะเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว
ครับผม
ฝากผลงานกันหน่อย ปีหน้าเราจะได้เจออะไร เราจะได้เจออะไรกันบ้าง
อะไรนะอะไรนะ เดี๋ยวอะไรนะ
ช่วงท้ายแล้วเหรอ
ช่วงท้ายแล้วเหรอ อ๋อ
ทุกคนงงกันเลย
ช่วงท้ายแล้วเหรอ ใช่
โอ้ยเออทีมงานเพิ่มสคริปต์ให้หน่อยนะ
มีเขียนเขียนสคริปต์ใหม่ได้ไหมยังไม่ยังไม่อยาก
โอ้โห
สคริปต์มาแผ่นเดียวอ่ะ
ไปเลยอะ ทุกคนเขามารอกันนานมากเพิ่มอีกแผ่นได้ไหมฮะ หมดแล้ว
เออ
ร้องเพลงใหม่อีกรอบอีกเหรอ
อ๋อจจองพื้นที่ไว้แค่นี้
จะอืมยังไงดีอ่ะ
ยังไงดีอ่ะ
คุยอะไรกันต่อดีอ่ะ
เอาอย่างนี้ก่อนก่อนคุยกันฝากก่อน
ฝากก่อนอ่าฝากก่อน
อ่ะเอาฝากฝากฝาก
อย่าลืม
ผลงานก็
ได้เลย
ก็ก่อนฝากผลงานขอขอฝากสยาม
ครับ
Discovery นะครับก็
อืม
Gift Destination ของใครหลาย ๆ คนนะ คิดไม่ออกว่าจะซื้อของขวัญที่ไหนนึกถึงสยาม Discovery นะครับ
ใช่
เย
ส่วน
ครับ
้
ผลงานของพวกเราทั้งสอง
อืม
ครับผม
คนในปีหน้าก็มีโปรเจกต์ร่วมกันอย่างแน่นอน แล้วก็ผลงานอื่น ๆ ใด ๆ ก็อยากให้รอติดตาม แล้วก็อยากให้ support พวกเราทั้งสองคน
ครับ
ไปนาน ๆ นะครับ
เออ
ครับผม
support แน่นอน ปีหน้าติดตามโปรเจกต์ใหม่ๆ
ครับ
ใช่ครับ
ของเราทั้งสองคน
ปีหน้าก็เหมือนจะไม่ไกลเนาะ ก็แค่อีกเอออีกไม่กี่นี่อาทิตย์อาทิตย์
<laughs> ใช่
อาทิตย์กว่า
หน้าเองเอออาทิตย์กว่าๆเอง
spoil ได้ไหมว่าโปรเจกต์ใหม่มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ย
ๆจะเหมือน
เอาเท่าที่พูดได้
มันเยอะอะ
โอ้ยเยอะด้วยฮะเออ
ก็เกินหนึ่งอย่างนะ
เกินหนึ่งอย่างเออเกินเกินหนึ่งอย่างก็คือเยอะ
<laughs> เกินหนึ่งอย่างนี่เยอะแล้วนะ
คือเยอะแล้ว
เกินเกินกว่าหนึ่งก็คือหลายอย่างแล้ว
อ่าโอเค โอเค แต่ว่าอะไรอ่ะ โปรเจกต์นั้น
อ่ะอันนี้ต้องติดตามครับยังพูด
ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้
ต้องรอต้องรอติดตาม
ช่วงไหนของปี
ช่วงไหนของปีเหรออืมรอติดตามอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องรอติดตามครับ
พยายามให้แล้วนะ
เพราะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันจริง
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ๆใช่แต่ก็มี
ใช่ครับ
แต่ว่า
มีแน่นอนมีแน่นอน
เอามีแน่
ครับมีแน่นอน
แจมกับฟิล์มใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
โอ้เป็นไงบ้าง happy ไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวให้หลังจากนี้เดี๋ยวให้ทุกคนได้ได้ได้ถ่ายลงถ่ายรูป
ครับผม
ได้พบปะกันอีกเล็กน้อย
ครับ
นะ
ก็ก็จริงๆยังไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเวทีให้พี่แบมปิดปิดงานก่อน
อ่ะเออ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอย่าเพิ่งกลับนะ เรายังอยู่นะ
เดี๋ยวไปหา
ใช่
โอเคปะ
อ๋อ รู้แล้วทุกคนตกใจหมดเลยว่าเดินทางมาช่วงไม่อยากได้ยินคำว่าช่วงท้ายใช่ไหมช่วงท้ายของแบม
อ๋อ
อ๋อ โอเคเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยเจ็บปวด
ช่วงช่วงท้ายแล้วเพราะว่าคนที่บ้านพี่แบมนั่งรออยู่หน้าเวทีแล้วครับ
โอ้ย แหมมีแซวด้วยพอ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 เอาเอาเป็นว่าดีใจมาก
ครับผม
ครับ
ที่ได้เจอทั้งแจมและฟิล์มเลย
ครับดีใจ
ครับผม
คือหน้ากากกับต้านไวรัสแต่น่ารักเนี่ยต้านไม่ไหวเลยจริงๆ
โอ้โหแพรวพราวมากตั้งแต่เนี่ยเนี่ยจะแต่งงานแล้วเนี่ยแพรวพราวมากเลยเนี่ย
อยู่อยู่บ้านอยู่บ้านเขาเป็นแบบนี้ป่ะครับ
ประมาณนี้เหรอ
เขาก็เป็นอย่างนี้เป็นเป็นเป็นคนน่ารักอย่างนี้
โอ้
น่ารักอย่างนี้
เออน่ารักน่ารักแบบน่ารัก
เอ้าส่งความรักมาให้เยอะครับแจมและฟิ
น่ารักอย่างนี้ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ล์ม
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับพี่แบมขอบคุณครับ
ลงไปพักผ่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันบนเวทีเชิญ
ครับ ใช่
ครับผม
เลยครับเชิญเลยครับผมโอ้
ครับ